สวัสดีครับทุกท่าน วินาทีสำคัญนะ เอาหน้าต่างขึ้นแล้วท่านผู้ชม
ผมเกิดไม่ทัน ผมแกะไม่เป็น ผมเกิดช้าเกินไปกระดาษ
หน้าต่างเริ่มติดตั้ง
มันไม่มีล้อหรือเปล่า
มีข้างล่างให้รอย
จ้ะ เป็นรางข้างล่างไม่มี
ระวังโดนล้อนะ
เออ จะเอาไหน เออ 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 เดี๋ยวสิ
เอ้ย ตัวนี้อยู่ข้างล่างมันมีหรือเปล่าพี่บ่าว นี่นะ นี่ข้างล่างนะ
มี มี
เอาออกไหม
ไม่ออก ไม่ต้อง นั่งทับเลย โอเค รออยู่ไป เร็ว
โอ้
เอ้ย ไหนวะ
เหมือนที่บ้านใหม่
ทางนี้หรือเปล่า
ถูกป่ะ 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 ถูกข้ามป่ะ
เช็คของ เช็คของ
เด็กสั้นจะมาเลย เอ๊ะ เห็นรองใช่ไหม เห็นรองข้างในใช่ไหม
เออ ร้อน
ติดอะไรเนี่ย
มันไม่ถึงบ่
มันต้องกัน
มันยังไม่แนบ มันยังไม่แนบ
ไม่ได้ไหม
เออ เออ เนี่ยพอดีเลย เออ เอายิงเลย งัดยิงเลย
ยิง ล็อกอย่างนอก
ยิงเลย
เปิดหน้าต่างมา
ร้อยอยู่
อ๋อ
เปิดหน้าต่างมา
เออ นี่ นี่ เห็นแล้ว ใช่แล้ว
ยิงเลย
เดี๋ยวก่อน
เอายิงเชือกว่ะ โบราณว่ะ
ดีนะ
ยิงเชือกโบราณว่ะ อ่ะ
เปิดหน้าต่างเลยมั้ย
ยิงเชือกได้
ชัวร์ว่ะ
ไม่ได้หรอก
จะมาร่วมขอบ ขอบไม้ฝาขอบบล็อกมันน่ะ ขอบมันต้องยื่นออกมาได้ขอบหนึ่ง ไม้มันต้องยื่นออกมา
มันต้องเข้าเลย
ฮะ
ก็เข้าเลย เอาไป
เข้าเสาก็ยัง
เอาเสายัดไม้ไม่ได้
เหลือ แล้วก็เอาโบราณ โบราณ อ่ะ ดู อ่ะ โบราณ ได้ปะ
ไม่รู้ดิ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้ ไม่ได้
อ๋อ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เข้าเกิน
นี่ นี่
สายตาเอาเนาะ
เออ
เฮ้ย
ยิง ยิงก่อน
ยิงยัดก่อน
แต่น้ำเจ้าเอ้ย แต่น้ำเจ้า
สายตาเอานะ เอายัง
กะมาพอดี
เอาเลยไหม
เออ
เอาเลยไหม
เดี๋ยว เอา
โอเคยัง
กิน
ยิงเลย ยิงเลย
ยิงกลางก่อน
เออ ไม่ เข้าเลย เข้าเลย เข้าเลย
เข้า เดี๋ยว
ดึงเข้าในห้อง
ตรงเลยใช่ไหม
ได้เหล็กอีกตัว
อีกตัว
ตัวนี้บอก
เออ
สายตามอง
เ
กระดอง
อ๊ะ
ซ้อนกันสอง
เออจะขึ้นก่อน
เชื่อมก่อนก็ได้เดี๋ยว
เออไปยกก่อน
โอ้ สวยงาม
กินเลย
จบว่า เออ เอา ติดติดติดตั้งเอ้ย นี่
นะ
หัวนี่
ติดหัวน็อตบ่
คนนั้นไม่ติดเหรอ
ไม่พอดี ไม่ติดพอดี
ติดนิดนึง
เอาครีมให้เขา
เดี๋ยว เดี๋ยว มันอย่างนี้ ฝั่งโน้นมันไม่ติดนะ มันทำไมตรงนี้มันติด
เออ
มัน
ยิงกัน
โอ้ มันไม่ได้เนาะ
เออ มาเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาอะไรเจียออกก่อนนะ
เอาเล็กน้อยก็ได้ เอาเล็กน้อยก็ได้ของเรา
ให้มันหมดเลย
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหาวิธีก่อน
ยังหมู
ไม่ได้นะขี้เจ้า
หมูหมู
เอาออกก่อนก็ได้ จะยิงทีเดียวก็ได้
ลูกหมูอ่ะ ลูกหมูดีกว่า เออ ลูกหมูมา เดี๋ยว
เสียบ เสียบ เสียบ
ไม่เป็นตัวดันเฉยๆไง เอาน็อตออก เขาจะยิงทะลุเหล็กเลยก็ได้
เดี๋ยว
คลายออกก่อน เอาออกก่อนนี่
ประมาณนะ
คลายออก
เอายังไง
คลายออก แล้วเราเปลี่ยนน็อตยิงทะลุเหล็กเลยป่ะนี่
เล็กกว่าครับ
นั่นแหละ
มันมีรูมาร์กอยู่แล้ว
มันมีตำแหน่ง
ยิงทะลุเลย
ได้ เอาน็อตยิงเหล็กเลยป่ะนี่ เอามาขึ้นมานี่
เอาไป เล็กๆ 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 ชิ้นเล็กก่อนให้เล็กให้
จับไว้ให้
ได้ ได้
ได้ไหม
ได้เรียบร้อย
ได้กินเลย
กินเลย
เอาข้างล่างก่อน ข้างบนค่อยว่ากัน
วินาทีสำคัญครับ ตั้งหน้าต่างในห้องนะครับ FC ก่อนกินข้าวนะ ลุยก่อนนะทีนี้ เชื่อมนะ ขึ้นปั๊บขึ้นปั๊บเลยเชื่อม
เดี๋ยว เดี๋ยว
อยู่
ดัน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 
บนเนาะ
เอาไป
เยอะเยอะเยอะ
ดัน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 
ดึงดึงบอลเลย ดึงบอลเลย
กินนะ ยังบ่ได้ยิง บ่เป็นหยังดอกนะ
เออ กิน
สี แต่งสีนะ สีมันมากมากเลย
ไปเลย
เลย เลย
โดนเลย
ไปรถไถ
โอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว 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 มันหาอะไรคลุมมือก่อน
กิน
เอา เดี๋ยวเย็บฝั่งนี้ให้มันติดก่อน
ปล่อยดูก่อนนี้ ได้ไหม
นะ เอาโอเคเอา
ปล่อยเลยปล่อยเลย
กินเลย
แล้วผมนี่ตัดไปเลยเด็กผมตัดเล็กๆเนาะ เด็กตัวสั้นเด็กตัวเล็กอะ
เดี๋ยวตี
หายแล้วนะ
หน้าต่างบานแรก อันนี้ตีว่าเป็นบ้านละบานแรกของบ้านหลังนี้หรือเปล่าเพราะบานนี้ยังไม่ได้ใส่
ใช่เลยที่เลยเมื่อวานทดลอง
ใช่นี่เป็นบานแรกของบ้านหลังนี้ใช่ไหมตี
มอนทดลอง
บานจริงนะบานแรกบานจริง
นี่ของจริงบ่
ไปเลยนี่
ใช่
ฮะ
นี่เลยสุดแล้ว
ฮะ
นี่เลยตามนี้นี่แหละ ยึดเลยยึดยึดเลยกัน
ยึดอะไร
ผมเชื่อมก่อนเดี๋ยวพี่ไฟลวก
ไม่จะไม่ต้องอยากนะนี่คือ
นี่นะ อ๋อหมายถึงยึดเหล็ก
ได้แล้ว
เหรอ
ได้ข้างนึงยิงก่อนเดี๋ยวมันเลื่อนข้างนั้นเดี๋ยวค่อยเก็บ
ยิงเลยยิง
เฮ้ยแต่ว่าหัวมันเอียงเอียงหน่อยนึงนะ
เลย
นี่นะเออเดี๋ยวครับตา
เ
เดี๋ยวมันเลื่อน
เออ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวได้เดี๋ยวค่อยไป
ดี๋ยวถอยผมดู
โอ้สายตาสุดยอดเลย
เนี่ย
ไปตรงนี้ เนี่ย
เห็นเนาะ
เออ
สวยไหมได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
กลางหรือยัง เอาแล้วนะ ยึดเลย
เดี๋ยวอัปเดตล่าสุดครับหน้าต่างบานแรกของบ้านหลังนี้
ประมาณ
จามันคือของจริงนะฮะ
อันนี้คือไม่ใช่บานแรกครับตรงนี้เอาออกไปแล้ว มนุษย์บานแรกครับ จริงๆเนาะยึดไปก่อนแล้วก็มาติดข้าวเที่ยงกันเนาะ
เลื่อน
นะ
ดึงออกหน่อย
หน้าตา
เลื่อนบ่
เออ
เอาบ่
อ๋อ
นะ
ดีครับ
โอ้ ได้ปะ เลื่อนปะ
โอ้ยังไง ยึดทุกตักด้วยวะ
ได้ไหม อ่ะทุกท่าน
แต่พอดีตัวนะ
สำเร็จนะหน้าต่าง บานแรก นะครับ แต่พอดีตัวขอบคุณนะครับ คลิปนี้ ครับ
กี่ทีวะ เด็กเกิน
แรกดูถึง
ทำไมมันไม่เข้า ประมาณนี้เนาะ
ได้ไหม
ได้แล้วอ่ะไป ได้แล้ว
นะเอฟซี
ล็อกได้หรือเปล่า
ไปด้วย เราครับ ไปไหน
โอ้
เสียงเสียง
ลองดูสิพี่บ่าวลองพี่บ่าวลองล็อกดูสิมันล็อกได้ไหม ลองดูดิ ไหนตัวล็อกมัน
ลงลงลง ได้
ไหน เห็นมันล็อกเลย
ไม่ได้ไงหลับ
โอ้ยย่อล็อกได้เฉยเลย
ไม่ได้เชื่อ
โอ้โห
เนี่ยเชื่อล็อกได้
มันไอ้มันตกหรือเปล่า
เนี่ยเชื่อล็อกได้ครับผมนะสุดตกใจ
เหมือนมันตกอ่ะ นี่ไม่ตกแล้วนี่ โอ้ลื่นมากเลย
นี่แหละ
โอเคเอาเชื่อมเลย เดี๋ยวผมหนีก่อน โอเคครับผมก็โอ้กระเด็นถึงนี่เลย ฝากไว้ที่นี่ครับผมสวัสดีครับ